หมอบอกว่าเป็นโรคเก๊าท์ครับ ปวดบวม ถ้าทานสมุนไพรดีเก๊าท์ดีขึ้นแน่นอนครับ
ก็จะปวดตามข้อนิ้วนะฮะก็ไปหาหมอหมอก็บอกเป็นเกาต์ได้ดีเกาต์นี่ก็มาทำให้สบายใจขึ้น
ขอแนะนำผู้ที่ประสบปัญหาอย่างป้า เช่นปวด หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเกาต์เนี่ยค่ะ ขอแนะนำว่าดีจริง ๆนะคะ ดีเกาต์นี่ดีจริง ๆ ค่ะ
ดีเกาต์เพื่อโรคเกาต์
ปวดตามข้อนะครับ ตามข้อนิ้วบวมพองขึ้นมาเลยครับ เป็นแดงจนบางครั้งปวดจนขนาดนอนไม่หลับ ผมก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนก็มีการดื่มกันเป็นปกติ แต่พอมาระยะหนึ่งรู้สึกว่าหลังจากที่ดื่มไปแล้ว เริ่มมีอาการปวดตามข้อ แล้วก็มีอาการบวมแดงที่ข้อนิ้ว บางวันนะครับที่ทานหนักมากๆนะครับ อาการมันจะแสดงมาหนักมาก ปวดตามข้อนะครับ ปวดตามข้อนิ้วบวม พองขึ้นมาเลยครับ เป็นแดงจนบางครั้งปวดจนขนาดนอนไม่หลับทรมานจริง ๆ ครับ เลยตัดสินใจไปพบแพทย์ แพทย์วินิจฉัยมาแล้วก็คือมีกรดยูริก ในร่างกายเยอะนะครับทำให้ข้อเรามี หินปูนเกาะนะครับ หรือที่ภาษาชาวบ้านทั่วไปคือเป็นเกาต์แฟนของผมก็เลยไปซื้อดีเกาต์นะครับมาทดลองทานเพียงแค่สัปดาห์แรกนะครับ ก็มีความรู้สึกประทับใจต่อดีเกาต์มากนะครับ เพราะว่าอาการปวดบวมทุกอย่างทุเลาลงไปเยอะจากนิ้วที่ล็อกโก่งงอจนเดี๋ยวนี้เป็นปกติขอบคุณดีเกาต์มากครับ แล้วก็อยากแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มีอาการคล้ายๆผมนะครับ ทดลองดูครับดีเกาต์ของเขาสุดยอดจริงๆครับ
โรคเกาต์เป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวด แสบร้อน บวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลัน ดีเกาต์อุดมไปด้วย Rehmannia root หรือเสกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณ ผสานกับแดนดีไลออน และ Ganoderma lucidum หรือเห็ดหลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งยังมี wolfberry fruit หรือเก๋ากี้ อันอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์โพลีฟีนอล แคโรทีน และไพราโซล ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีขมิ้นชัน กระชายดำ ที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วย ให้ดีเกาต์ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ดีเกาต์เพื่อโรคเกาต์เพื่อคุณ